ช่วยฉันด้วย
คุณผู้หญิง
ฉันปวดตรงนี้
คุณผู้หญิงเป็นอะไร
ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมสับสนที่สุดในชีวิต แม่ผมล้มในห้องน้ำในขณะที่ผมต้อง present งานสำคัญ
สำหรับพลาซ่าตรงนี้นะครับที่เราจะทำรองรับ AEC เนี่ย ฮัลโหลว่าไง ฮะ โอเคเดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
ตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่าผมจะพึ่งใคร โทรหาใครก็ไม่มีใครรับ ผมนึกภาพไม่ออกเลย ถ้าแม่ผมไม่อยู่แล้วผมจะอยู่ยังไง
ครับผมวิรัตพูดครับ ผมต้องการความช่วยเหลือ ครับคุณแม่ผมล้มเมื่อ15นาทีที่ผ่านมาครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิรัตติดต่อจากผู้ช่วยส่วนตัว AIS Serenade นะคะ
Serenade Call Center โทรกลับมาบอกผมว่าแม่ผมล้มกระดูกเชิงกรานแตก แต่ผมไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะทาง Serenade Call Center ได้ติดต่อรถพยาบาลที่ใกล้ที่สุดให้ผมเรียบร้อยแล้ว และคอยรายงานเป็นระยะจนแม่ผมถึงมือหมออย่างปลอดภัย สำหรับเหตุการณ์ในวันนั้น ผมต้องขอบคุณบริการผู้ช่วยส่วนตัวของ AIS Serenade มากๆเลยครับ เขาพร้อมให้ใจช่วยเหลือเราทุกเมื่อ แม้แต่ในสถานการณ์นาทีชีวิต และไม่ใช่ดูแลแค่ผมคนเดียว แต่ยังดูแลไปถึงแม่ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
10 ปี เซเรเนดใส่ใจดูแล แชร์ต่อด้วยใจ ร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆ ได้ที่ www.ais.co.th/serenade10years